สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับโดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกเนี่ยขึ้นมาก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าเขาคนนั้นน่ะมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของความรักความสุขความหวังการเติมเต็มในลักษณะของการมีคอมมิตเมนต์ต่อตัวเราได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแปลว่าเขายังมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังมีความรู้สึกดีๆมีความประทับใจกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวคุณอยู่เขายังรักคุณอยู่เขาอาจจะยังมีความรู้สึกดีๆความรู้สึกที่ยังอยากจะมี สิ่งดีๆนะครับกับตัวคุณค่อนข้างเยอะเลยแหละเพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับสองถ้วยมันคือไพ่ soulmate ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่าไพ่สองถ้วยคือไพ่ที่ดีที่สุดกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะมันหมายถึงว่าเขากับเราเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะมีความคิดแนวโน้มความรู้สึกไปในทางเดียวกันได้และมีโอกาสที่จะลงเอยกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพียงแต่กระบวนการกับในเรื่องของความรู้สึกที่เขาจะรู้สึกแบบเนี้ยแต่การกระทำหรือสิ่งที่เขามีปฏิกิริยากับเรามันอาจจะไม่ใช่แบบราบเรียบหรือราบลื่นแบบกลีบกุหลาบแบบสองถ้วยที่ปรากฏขึ้นมาก็ได้แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสแล้วก็ไม่ต้องแบบน้อยใจเกินไปนะครับความรักความสัมพันธ์ของคนเราอ่ะมันก็มีทั้งดีมีทั้งแบบต้องปรับปรุงหรือแย่มันก็มีทั้งนั้นแหละมันอยู่ที่ว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเราได้เรียนรู้ได้พัฒนาแล้วก็ได้เติบโตนะครับควบคู่กันไปหรือเปล่า ถ้าตัวเราเองพยายามปรับ นะครับหรือพยายามทำความเข้าใจกันแล้วก็รักในสิ่งที่เขาเป็นทุกอย่างมันไม่ได้ยากเลยแต่ไอ้ที่ยากอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะทุกอย่างเราต้องการให้เขามาเติมเต็มในสิ่งที่เราต้องการแต่เมื่อเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำบางครั้งเราก็อาจจะรู้สึกนอยบางครั้งเราก็รู้สึกอยากเลิกบางครั้งเราก็มีความรู้สึกที่อาจจะมีปัญหามีการทะเลาะกันนะครับมีความรู้สึกอยากเลิกอยากไม่อยากไปต่อเห็นไหมครับมันก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่บางคนนะครับก็อาจจะมีความรู้สึกว่าถ้าเขารักเราเราพร้อมที่จะพยายามจับมือเขาไป ในทิศทางที่มันควรจะต้องไปนะครับเพราะบางคนอาจจะมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกดีๆกับตัวของเขาอยู่แล้วก็มีการที่มีพลังงานในการเปิดรับการเปิดใจที่อาจจะยังแบบรอคอยวันที่เขากับเรานั้นพัฒนาแล้วศีลเสมอกันได้อะประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้แต่บางคนอาจจะบอกว่ามันเสียเวลาถูกไหมครับ มันก็แล้วแต่คนเนาะเพราะว่าเราจะไม่ไปตัดสินใครทั้งนั้นนะครับคุณมีสิทธิ์เลือกถ้าคุณรอได้คุณไปต่อถ้าคุณรอไม่ได้คุณก็แค่ move on นะครับหรือห่างแล้วก็ move on ไปก็จบแต่ถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าคุณยังอยากมีเขาในชีวิตนะครับความรักความสัมพันธ์มันต้องใช้เวลามันต้องใช้ในลักษณะของการเรียนรู้การเข้าใจการพัฒนาถ้าเราเปลี่ยนแทบตายแต่เขาไม่เปลี่ยนเลยนะบอกเลยนะครับอันนี้ก็ไปต่อกันไม่ได้ผมเคยเจอนะครับคนคนหนึ่งเนี่ยนะคนที่เราอ่ะเขาบอกว่าเขาชอบเรามาก แต่เขาอ่ะมีทัศนคติในเชิงลบเยอะมากเป็นคนค่อนข้างดูแบบมีโลกส่วนตัวนะครับอยากทักก็ทักไม่อยากทักก็หายนะครับเราพูดอะไรเนี่ยน้ำท่วมปากไม่กล้าพูดเพราะอะไรเพราะพูดไปแล้วกลัวว่ามันจะทำลายความรู้สึกนะเรากลับเก็บกดเรากลับกดดันนะเราก็มีความรู้สึกที่แบบว่าแล้วเขาก็เป็นคนเนกาทีฟมากนะครับเป็นคนที่แบบว่าแบบเหมือนโลกกระทำเขาตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ครับคือแบบแบ่งขาวแบ่งดำแต่สุดท้ายตัวเองอะนะครับในมุมตัวเองกลับอยากได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้แต่มุมคนอื่นกลับมองว่าคนอื่นกลับมองว่าคนอื่นทำไม่ถูกทำไม่ควรแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าแบ่งขาวแบ่งดำเกินไปอันนี้ก็ไม่รอดนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้กันนะอันนี้ขอแชร์นิดนึงเนาะบางคนอาจจะบอกนอกเรื่องไม่ได้นอกเรื่องนะครับแชร์ให้ดูว่ามันเป็นพฤติกรรมแบบนี้เราก็อาจจะไปต่อกันได้ยากเพราะอะไรครับเพราะศีลอาจจะไม่เสมอกันก็ได้ผมแอบไปดูด้วยนะครับว่าดวงของเรากับเขามันไม่สมพงกันจริงๆแบบนี้เป็นต้นนะครับก็อยากจะบอกว่าโอเคก็เลย ตัดใจดีกว่า นะครับ อันนี้เป็นกรณีเคสตัวอย่างให้ฟังเนาะว่า มันดูยากอะไรที่มันแบบเขาไม่ยอมปรับไม่ยอมเปลี่ยนเอาตัวเองหมุนรอบทุกคนต้องหมุนรอบตัวเองอันนี้ก็ไม่ไหวเนาะประมาณนั้นเราก็ต้องพยายามเข้าใจและดูบริบทด้วยนะครับว่าถ้าเราเลือกเขาแล้วเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นแต่ถ้าเราไม่เลือกเขาเราก็อย่ารับเขามาในชีวิตเพราะเรารับเขามาในชีวิตเรานี่แหละจะทุกข์เองเหมือนกับที่ผมเคยเป็นนะครับดังนั้นก็อยากจะบอกว่าถ้ามันโอเคก็ไปต่อเนาะถ้าไม่โอเคก็ปล่อยวางนะครับเราก็ควรที่จะต้องหาความสุขกับสิ่งที่มันควรจะต้องเป็นในสิ่งที่เรามีความพอใจมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้แบบ ใช้ความพยายามคนเดียวอะเราพยายามไปด้วยกันนะครับมันถึงจะเป็นไปในทิศทางที่ดีถ้าเขาพร้อมที่จะเปิดใจนะครับยอมรับกับสิ่งที่จะไปพร้อมกันกับเราอะทุกอย่างมันน่าจะลงเอยได้ทุกอย่างมันน่าจะ successful ได้ทุกอย่างมันน่าจะเป็นโอกาสดีๆกับตัวเราเองได้นะครับเพราะว่าไม่งั้นน่ะ มันคงจะไปต่อกันได้ลำบากถูกไหม ประมาณนั้นเราพยายามคนเดียวมันไม่มีทางที่จะไปรอดได้หรือบางคนอาจจะเป็น long distance ก็ได้นะครับมีไพ่2ไม้บางคนอาจจะรอคอยทางไกลนะครับถ้าบางคนนะไปต่อได้ก็ไปต่อเพราะบางครั้งเนี่ยด่านทดสอบของคุณน่ะมันอาจจะยังมีในเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้างทะเลาะกันบ้างท้าเลิกท้าหย่ากันก็มีแบบนี้เป็นต้นอันนี้แหละคือสิ่งที่เราอาจจะต้องพยายามดูสถานการณ์แล้วก็ปรับทิศทางของมุมมองให้ดีก่อนแล้วก็อย่าไปยึดติดว่าเขาจะต้องเป็นคนของเราคู่ของเราเพราะบางครั้งเขาอาจจะไม่ใช่คู่ของเราก็ได้อย่างที่ผมเคยเป็นที่ผมพูดมาให้ฟังข้างต้นนะครับดังนั้นถ้าเกิดเขาเปิดใจยอมพร้อมที่จะเปลี่ยนกับเราเราก็มีโอกาสที่จะไปในทิศทางที่ดีอารมณ์อร่วยกันนะครับแล้วก็ใช้เวลากับการเข้าใจการ คุยกันนะครับการเสนอนะครับแล้วก็การแบบมองมุมมองในทิศทางที่มันเป็นไปในทิศทางเดียวกันได้ประสบความสำเร็จดีมีไพ่เด็กถือเหรียญต้องพยายามเก็บเล็กผสมน้อยนะครับอย่ามองข้ามอย่าละเลยถ้าตัวเราเองรักเขาจริงเราก็ต้องพยายามเข้าใจแล้วก็พยายามเก็บนะครับกับความรู้สึกสิ่งต่างๆให้ดีแล้วพยายามที่จะต้องมาวิเคราะห์พิจารณาแล้วก็พยายาม take care ใส่ใจดูแลกันและกันให้มันเกิด ภาพจำของความรู้สึกแล้วเขาจะอินกับความรู้สึกของเรามากขึ้นนะครับเพราะว่าไพ่ใบเนี่ยมันคือหมายถึงเขามีความรู้สึกที่ดีมากเลยนะที่เขารู้สึกกับเราแล้วก็อยากจะมีเราเพียงแต่ในบางครั้งในบริบทนะครับไอ้ดีส่วนดีแต่ไลฟ์สไตล์ความคิดสิ่งต่างๆถ้ามันไม่เหมือนกันมันก็ไปกันไม่ได้เหมือนกับที่ผมบอกเหมือนกันนะครับจริงๆอ่ะ คนที่ผมคุยด้วยเขาก็เป็นคนที่ดีนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างดูมี รักครอบครัวมีแบบนั้นแบบนี้มีศีลธรรมมีจรรยาแต่แบ่งขาวแบ่งดำมากเกินไปเนกาทีฟเกินไปอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับมันก็ไม่โอเคเนาะอันนี้ก็อยากจะบอกแบบนี้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่รู้ดีที่สุดคือตัวเรานะครับเขาก็อาจจะยังมีความรู้สึกที่อาจจะยังมีความเซนซิทีฟบ้างมีความรู้สึกที่อาจจะยังอ่อนไหวบ้างนะครับก็เลยอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเรานั้นยังมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้บ้างแต่ถ้าเรามองการไกลอาจจะทำให้ทุกอย่างดู success ได้นะครับหรือมีความรักความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะมี commitment ต่อกันหรือความรักที่อาจจะไปในทิศทางที่ดีแล้วก็มีความเป็น successful ได้อย่างเต็มที่เช่นกันนะครับก็อยากจะบอกว่าทุกอย่างยังสามารถพอที่จะลงเอยกับความสัมพันธ์เพียงแต่เราต้องรู้จักที่จะต้องรักตัวเองนะครับรักตัวเองก่อนนะแล้วเราจะมีความรู้สึกที่ได้รับความรู้สึกที่ดีแล้วความรักก็จะเติมเต็มกันและกันได้อย่างเต็มที่แล้วทำให้ความรักของเขากับเรานั้น ไปในทิศทางที่ดีและก็ประสบความสำเร็จแบบที่คุณต้องการได้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ